สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับ กับเที่ยวระยอง EP ที่ 7 นะครับ ก็เป็นคลิปต่อเนื่องครับ วันนี้ผมจะพาขับรถเที่ยวครับ จากแหลมแม่พิมพ์เพื่อไปหาดสวนสน หาดสวนสนนี้อยู่ใกล้ๆกับบ้านเพนะครับ ระยะทางจากหาดแม่พิมพ์ไปหาดสวนสนนี่ก็ประมาณสัก 20 กิโล ขับตามถนนหมายเลข 3145 ครับ ถนนหมายเลข 3145 นี้นะครับ ด้านซ้ายจะเป็นทะเลนะครับ ที่เห็นอยู่ทางด้านซ้ายนี่ตลอดเส้นครับ ตั้งแต่หาดแม่พิมพ์ แหลมแม่พิมพ์ครับ ไปจนถึงหาดสวนสน จะมีโรงแรมที่พักรีสอร์ทเกสต์เฮาส์เยอะมากครับตลอดทาง ทั้งใหญ่น้อย เยอะไปหมด ในความเห็นของผมนะครับ ถนนเส้นนี้ครับ ช่วงนี้ตั้งแต่แหลมแม่พิมพ์มาจนถึงหาดสวนสนไปถึงบ้านเพนะครับ เป็นแหล่งที่ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติชอบมาพักครับ เพราะสงบเป็นส่วนตัวดีเราสามารถมองเห็นป้ายนะครับ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นป้ายบอกที่พักครับ โรงแรมต่างๆ มีป้ายบอกเป็นระยะระยะครับ ไม่ว่าจะมาจากแหลมแม่พิมพ์นะครับ ถ้าขับมาเนี่ย โรงแรมหรือทะเลจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ แต่ถ้าเกิดคุณขับรถมาจากทางบ้านเพมาหาดสวนสนก่อนแล้วก็มาแหลมแม่พิมพ์ครับ โรงแรมต่างๆ ก็จะอยู่ทางด้านขวามือเห็นไหมครับ ถนนหมายเลข 3145 นะครับ โดยปกติแล้วจะเป็นถนนที่มี2ช่องจราจรครับ วิ่งสวนกัน แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ขับไปแล้ว ถนนมีการขยายเป็น4ช่องจราจรนะครับ แสดงว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เป็นแหล่งชุมชนครับ อาจจะมีร้านอาหารซื้อของต่างๆได้ ยกตัวอย่างแบบนี้ครับ เข้ามาช่วงนี้เห็นไหมครับ ขยายเป็น4ช่องจราจร มีวัดอยู่ทางด้านขวาด้วย บริเวณนี้จะเป็น ที่พักที่มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่ก็จะมีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงด้วยเหมือนกันครับ หาดก็เป็นหาดส่วนตัวครับ ราคาก็อาจจะแพงหน่อย ขึ้นอยู่กับงบประมาณของแต่ละคนนะครับ อันนี้ห้ามกันไม่ได้ ทางด้านซ้ายมือครับ โรงแรมโนโวเทลระยอง ขับรถมาจนถึงบริเวณนี้ครับเลี้ยวขวาก็จะเข้าสู่การเริ่มต้นของหาดสวนสนครับ ทะเลอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ หาดสวนสนช่วงนี้นะครับ เป็นส่วนของหาดสวนสนแต่ ที่จะสวยจริงๆคือที่เวลาขับรถผ่านแล้วมีต้นสนอยู่ทั้งสองข้างทางนั้นยังไปอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งบริเวณนั้น จะอยู่ใกล้กับบ้านเพครับ จะสังเกตได้ว่า บริเวณนี้นะครับ ค่อนข้างจะเงียบสงบครับ คนไม่ค่อยพลุกพล่านมากนักนะครับ เป็นหาดส่วนตัวพอสมควร แต่ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สามารถจอดรถลงไปเล่นน้ำหาอาหารทานได้เลย คลิปนี้นะครับเป็นการขับรถพาเที่ยวครับ ตั้งแต่แหลมแม่พิมพ์จนถึงหาดสวนสนครับ ส่วน EP ต่อไปนะครับ จะเป็นการนำเสนอคลิป ขับรถพาเที่ยวหาดสวนสนบริเวณที่มีต้นสนมากๆครับ ซึ่งจะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกับว่าเราขับรถเข้าไปในดงต้นสนเลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ